มาจ้า เด็ดบักถั่วดินจ้า ลมพัดเย็นดีคักได้เลย ค่อยเด็ดค่อยไปค่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดบ่เร็วเด้อข่อย มาเด็ดบักถั่วดินนำข่อยพี่น้อง ถั่วดินบ่งาม หม่องนี้บ่งาม บ่ดกปานใด กระรอกกระแตไปขุดกินเบิด หน่วยอันอ่อนหน่วยน้อยอยากหลายเด้ น่ะ บ่ดกปานใด ซอยซอย ยามเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียว ยามกินจักมาแต่ไส <laughs> อันนี้ก็ว่าสอย <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เออ เด็ดให้มันแล้วก่อน